ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอธิบายขั้นตอนการทำนะครับของการขัดเคลือบเซรามิก Cerakote นะว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างและวิธีการทำเนี่ยประมาณไหนนะครับก่อนอื่นนะครับผม เรามาประเมินไฟหน้ารถเราเลยครับถ้ารถลูกค้าท่านใดนะครับที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะมีอาการเหลืองแบบนี้นะครับผมเขาเรียกว่าสารเคลือบมันเสื่อมสภาพเนาะแบบนี้เนาะเราสามารถใช้กระดาษทรายเบอร์มาตรฐานเลยนะครับที่เราใช้หลักๆนะที่ร้านผมจะใช้ก็จะเป็นเบอร์400 600 1,000 1,500 2,000นะครับ แล้วก็ 3,000 ไตรแสกแล้วก็ 8,000 ไตรแสกอีกทีนะครับในการขัดเคลือบนะครับเพราะอันนี้เป็นกรณีไฟเดิมๆนะครับส่วนถ้าเป็นงานที่แบบพ่นเคลือบแลกเกอร์เราก็จะอาจเพิ่มเบอร์กระดาษทรายให้มันหยาบลงไปอีกตามหน้างานนั้นๆนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากเราแปะเทปกาวรอบๆขอบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมการแปะเทปกาวอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นมือใหม่ให้แปะหลายๆแถวนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมือใหม่อ่ะถ้าใครไม่เคยทำอ่ะชอบหางกระดาษทรายเนี่ยมันชอบเลยมาโดนพวกนี้นะครับหรือว่ากระดาษทรายเวลาที่เราพับเนี่ยชอบมาโดนตัวสีรถนะครับอันนี้แนะนำเพื่อความปลอดภัยของรถท่านนะครับผมที่จะไม่โดนกระดาษทรายนะครับให้แปะหลายๆแถวหน่อยนะครับให้มันยิ่งกว้างๆได้ยิ่งดีนะครับเพื่อป้องกันนะครับอันนี้คือผมก็ชำนาญแล้วแต่ผมก็ยังแปะ3แถวนะครับอย่างน้อยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราก็มาขัดกระดาษทรายเบอร์400นะครับผม ก็ขัดกับน้ำนะครับเราจะใช้ขวดฟอกกี้ฉีดไปที่หน้าไฟอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขัดเก็บเลยนะครับ เบอร์400นะครับผมขัดเอาสารเคลือบเก่าที่มันเหลืองๆนะครับออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยพอเราขัดไปเนี่ยสารเคลือบเก่านะครับที่มันเหลืองๆเนี่ยมันก็จะออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับคราบเหลืองก็จะออกมาเต็มเนี่ยคือเราขัดมันให้หมดเลยนะครับเบอร์400เนี่ยสำคัญนะครับเป็นการเปิดหน้านะครับให้มันเหลือแต่ เนื้อของพลาสติกเลย เพื่อเวลาที่เราเคลือบน้ำยาเนี่ย จะได้ผสานกับเนื้อพลาสติกได้ดีนะครับถ้าสารเคลือบเก่ามันยังอยู่นะครับมันอาจจะมีผลตามมาคืออาจจะลอกล่อนได้นะครับเพราะว่าสารเคลือบเก่าไม่หมดตัวน้ำยาเนี่ยมีคุณสมบัติเนี่ยมันจะไปประสานกับเนื้อพลาสติกได้เป็นอย่างดีนะครับก็เบอร์สุดท้ายนะครับเราใช้กระดาษทรายไตรแสกกลมนะขนาด3นิ้วเบอร์ 8,000 นะเพื่อจะลงนะครับตัวนี้ครับ ผมจะใส่กับเครื่องขัดไร้สายตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องขัดนะครับก็สามารถใช้มือนะครับลูบขัดบนไปให้มันขึ้นใสได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับกับเครื่องขัดไร้สายนะครับเดี๋ยวผมจะขัดเบอร์ 8,000 นะครับคือขัดจนให้ไฟมันขึ้นใสนะครับก่อน จะลงน้ำยา Cerakote นะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการเตรียมผิว โคมนะครับก่อนที่เราจะลงน้ำยานะครับ ก็เสร็จขั้นตอนการเตรียมผิวที่เรียบร้อยนะครับก็จะมาสังเกตนะครับที่โคมนะนี่ครับโคมมันก็จะออกใสๆประมาณนี้นะครับผมคือเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาเซรามิกไปอีกทีครับน้ำยาเซรามิกนะครับก็จะมี2ขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีขนาดนี่ครับทดลองนะครับตัวนี้นะครับ10 ml นะอันนี้แบบพวกสาย DIY อะไรพวกนี้นะครับผมสามารถเอาไปลองทำเองได้นะครับขวดนี้นะครับผมทำได้ประมาณ 1-2 คันนะครับผมขวดนี้จะไม่มีใบรับประกันไปให้นะครับ ส่วนขวดนี้นะครับจะเป็นขนาด 30 ml ตัวนี้นะครับขวดนี้มันจะเหมาะสำหรับพวกช่างรับงานนะครับ ตัวนี้เขาจะมีใบรับประกันไปให้5ใบจากทางแบรนด์นะครับผมแต่ตัวแทนช่างนะครับต้องมาศึกษาวิธีการทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะควบคุมคุณภาพ เกี่ยวกับตัวชิ้นงานมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขามีรับประกันไปให้พวกช่างตัวแทนเขาด้วยนะครับ ประมาณ 5 ใบนะครับต่อ1ขวดนะครับผมจะทำได้ประมาณ 5 คันนะครับตัวนี้แต่ถ้าใครสาย DIY นะครับก็จะเหมาะกับขนาด 10 ml นะครับส่วนการเคลือบโคมไฟนะครับ เราก็จะใช้ผ้าโค้ทอย่างนี้นะครับ ผ้าหนึ่งผืนนะครับ ที่เขามีไว้ให้นะครับ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ชิ้นนะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดเลยนะครับผม ตัดมาแบบนี้นะครับผมมันก็จะได้ผ้ามาเป็น 2 ชิ้นนะครับผม นี่มันก็ได้ผ้าเป็น2ชิ้น1ชิ้นนะครับ เราก็จะใช้กับโคม1ข้างนะครับ แล้วเราก็ทิ้งเลยนะ เราไม่ใช้ซ้ำส่วนอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะไปใช้ต่ออีกข้างนึงนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการรูดเคลือบนะครับผม เราก็จะพับผ้าที่ฝ่ามือประมาณนี้นะครับผมส่วนน้ำยานะครับนี่นะครับ การเคลือบโคมนะครับ เราจะเคลือบประมาณ2 layer นะครับผมเราก็จะหยดน้ำยาลงผ้าให้ชุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เราก็จะหยดให้ชุ่มอย่างนี้เลยนะให้โชกแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พับผ้ามาที่นิ้วนะครับผม อันนี้คือรอบแรกนะครับ เราจะลงน้ำยารอบแรกครับ เราก็หยดให้ชุ่มๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ลงมาที่ไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูดไปสุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ในซอกในมุมพวกนี้นะครับ เราก็เอาผ้ามันยัดเข้าไปครับ เพราะว่าตอนเราโดนนิ้ว เราก็ปาดไปอีกนะครับ คือเที่ยวแรกเนี่ยคือเราปาดให้ทั่วโคมเลยนะครับ รอบแรกนะครับ ปาดไปเร็วๆเลยได้นะครับ ผมไม่ต้องนั่นนี่นะครับ แต่ดูแนวมันนะครับ เราจะเห็นแนวว่ามันไฟมันจะใสขึ้นมาทันที นะครับ ส่วนซิตี้ตัวนี้ครับจะเคลือบยากสักหน่อยนะครับเนี่ยถ้ามันไม่นิ้วเราเข้าไม่ได้นะครับ เราก็พับผ้าอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลูดมาครับเพื่อให้มันทั่วโคมนะครับ อันนี้คือจบขั้นตอน1 layer แรกนะครับ ต่อไปเราจะลง layer ที่2นะครับ layer ที่2เราก็หนีบไม่เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราก็ลงน้ำยาให้ชุ่มๆเลยนะครับ แล้วเราก็ปาด อันนี้เราจะปาดเป็นแถวนะครับ นี่ครับ แถวที่1นะครับ ลงน้ำยา1รอบนะครับผมเราจะ เช็ดประมาณ2แถว2แนวนะครับผมจะไม่เกินนี้นะครับ หรือว่าให้เราสังเกตที่ผ้าเราว่ายังชุ่มอยู่หรือเปล่าครับเราก็เติมน้ำยาไปอีกหน่อยครับผม แล้วก็ปาดต่อครับ เวลาเราปาดเป็นแถวให้สังเกตนะครับ ให้แนวเส้นมันทับกันนะครับผม ลงเบาๆนะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะนะครับ ลงเบาๆไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะนะครับ ตอนนี้นิ้วเราเข้าไม่ถึงแล้วก็พับผ้าเหมือนเดิมครับ ปาดทับไปเลยนะครับ layer ที่2เนี่ยมันจะช่วยให้โคมเรานะครับ อยู่ได้ทนนานนะครับกันแสง UV ได้ดีนะครับผมไม่กลับมาเหลืองไวนะ ครับ แล้วเราก็เช็ดนะครับ ตามซอกตามมุมอะไรพวกนี้เราก็ยัดเข้าไปให้หมดเลยนะครับ ยัดได้เรายัดให้หมดครับ เราก็ยัดเข้าไปตามซอกตามมุม นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรา เคลือบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเคลือบ2 layer ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ พอเราเคลือบเสร็จนะครับ ไฟเราก็จะออกมาสวยใสฉ่ำวาวนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ต้องรอให้แห้งอีกประมาณ 45 นาทีนะครับผมถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะสามารถนำรถออกไปได้ สามารถโดนฝนได้ สามารถโดนฝุ่นได้นะครับ แต่แนะนำนะครับ ถ้าจะล้างจะเช็ดถูแรงๆให้พ้นสัก 3 วันหรือ 1 อาทิตย์ไปเลยนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้าประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เซรามิกมันเซ็ตตัวได้เต็มที่ก่อนนะครับ ถ้าใครทำเสร็จไปแล้ว 1 ชั่วโมงไปเช็ดเนี่ยมันอาจจะหลุดออกได้หรืออาจจะเป็นรอยได้เลยนะครับ ยังไงก็ท่านใดนะครับที่แบบสนใจจะเอาไปทำหรือจะไปเอาประกอบอาชีพเป็นตัวแทนช่าง ก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ